ยางรถระเบิดเกิดจากอะไร อย่างแรกการเติมลมยางที่ไม่พอดีตามคู่มือหรือสติกเกอร์ข้างรถแนะนำ โดยเฉพาะการเติมลมยางที่อ่อนเกินไป จะเสี่ยงทำให้ยางระเบิดได้ เพราะยางจะรับน้ำหนักมากเกินไปทำให้เกิดความร้อนภายในยาง แรงดันในลมยางจะขยายตัวเป็นที่มาของยางระเบิด ใช้ยางที่หมดอายุหรือเสื่อมสภาพ เช่นเนื้อยางมีรอยแตก ดอกยางหมด ยางบวม พูดง่ายๆคือผิดปกติไปจากเดิม ถ้ายังใช้ต่อเนี่ยมีโอกาสระเบิดได้นะคะบรรทุกน้ำหนักเยอะเกินไป ยางแต่ละเส้นจะรองรับน้ำหนักได้ไม่เท่ากัน สามารถดูได้จากตัวอักษรที่ติดอยู่ตรงตัวยางแบบนี้ จะมีเขียนบอกเอาไว้ว่าบรรทุกได้เท่าไหร่และไม่เกินเท่าไหร่ ขับตกหลุมอย่างแรงอาจทำให้ยางระเบิด และยังทำให้ตัวล้อคดหรือเบี้ยวผิดรูปได้ สุดท้ายขับรถเร็วเกินไป ยางทุกเส้นจะมีภาษาอังกฤษเขียนกำกับเอาไว้ว่าสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ที่เท่าไหร่ ซึ่งเราก็เคยทำคลิปเรื่องนี้ไปแล้ว สามารถย้อนกลับไปดูกันได้นะคะถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดถูกใจ กดแชร์ และกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดสาระความรู้เรื่องรถแบบนี้